สวัสดีนะทุกท่าน ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงสวนบัวแล้วนะท่านผู้ชม ซึ่งเป็นอุทยานที่อยู่ใกล้ที่สุด เป็นสถานที่ท่องเที่ยว โอ้ย อยู่ใกล้ที่สุดนะทุกท่าน จะกินน้ำก่อน เหมือนจะหิวน้ำ
แม่เอาหมวกนี่ไว้ก่อน
เออ อ่ะ เปิดเอาไว้เลยครับ นี่ก็ทีมงานเราก็เดินไปนะ อันนี้ก็มาเที่ยวสวนบัวนะท่านผู้ชม โอ้ย พาพี่น้องฝั่งลาวเที่ยวสวนบัวนะครับ วิวทิวทัศน์สวยงามพี่น้องเอ๋ย โอ้โห เอาโดดเลยกัปตัน โดดเลย โชว์ โชว์ โดดโชว์ เดี๋ยวผมจะไปเงี้ยวก่อน นี่นะทุกท่าน ไม่ทราบว่ามาดามมากี่ครั้งแล้ว
อ๋อ สองสามครั้งนี่แหละ
สองสามครั้งเนาะ
แป๊บเดียวเนาะ บ่ได้ไกลเนาะ
นี่นะ สาวยูก็มาครั้งแรก
มาครั้งแรกเลย ขอบคุณมากๆ
เดี๋ยว
มาฝั่งไทยต้อนรับก็ดี แถมยังพามาเลาะเที่ยวในสถานที่ที่บ่เคยมา
เพิ่นเว้าอีหยังนะ
จ้า
นี่นะ
ฮะ
คล้ายๆ คือกับอยู่วัดเลย
โอ้ย อยู่วัดเมื่อคืนกันเนาะ
เออ
ฮะ
เออ จิก่อนจะได้จิเชื่อชู้ไปโห
โอ้ ถ้าจัดลอตเตอรี่ไป
โอ้ ขายลอตเตอรี่ โอ้ ขายลอตเตอรี่ คนพิการช่วยซื้อหน่อย โอ้ เอา เป็นอะไรอ่ะ ฮะ มอไซค์ มอไซค์ล้ม
ครับ เจ้า
อ๋อ มอไซค์ล้ม
ครับ
ขายใบจักบาทนะ
ครับ
ใบละจักบาทนี่
ครับ
100
100 ใช่ไหมคะ
ครับ
100 บาท
เออ เดี๋ยวช่วยไปก่อน
ใช่ละเงิน โอ้ เงินอยู่รถพุ้น <laughs> เออ
สแกนได้ไหม แปะโป้ง มีสแกนไหมเหรอ มีสแกนแน่ มีแค่ มีครับ
มีครับ
แน่ มีสแกนด้วยดูสิ
โอ้ สแกนอะไร โทรศัพท์ก็อยู่ในโน่นหมดเลย มีแต่เครื่องถ่ายคลิปนี่
โอ้ มีแต่เครื่องถ่าย
เออ ให้มาดามซื้อคนเดียวก็โอเคแล้วล่ะ มาดามถูกคนเดียว
เดี๋ยว ครั้งก่อนยังไม่ได้ตรวจเลย ลืมเลย
เหรอ ครั้งก่อนยังไม่ได้ตรวจเลย
เออ ยังจำไม่ได้แล้วอยู่ไหนบัดนี้
มันตรวจย้อนหลังได้ 3 ปีได้เนาะ
ก็รู้อยู่ ตอนนี้ใบลอตเตอรี่อยู่ตรงไหนอ่ะ
นี่นะท่านผู้ชม
ตัวนี้แหละ
ไม่รู้เลขอะไร โชว์หน่อย เผื่อถูกรางวัลที่ 1 ถ้าถูกรางวัลที่ 1 ขอติดตามไปทำข่าวหน่อยนะ
เชิญค่ะ ทำเลยค่ะ
เออ 6 ล้าน
6 ล้าน
เออ 6 ล้านหรือ 3 ล้าน
6 ล้าน
6 ล้านเหรอ
6 ล้านเนาะ
ล้านบาท
เออ อ่ะ ก็พาแม่ๆ ฝั่งลาวมาเที่ยวนะ รวมทั้งสาวยุนะ บ่จักว่าเพิ่นเป็นจั่งใดความรู้สึก
ตื่นเต้นดีใจสุด
ตื่นเต้นดีใจสุด
ๆ ได้เห็นสถานที่หลายอย่าง เออ ที่เราบ่เคยเห็นนะ
ทางพุ้นน่ะมีแต่เขาเนาะ
ทางพุ้นมีแต่เจอแต่ภูเขา
เออ มาทางพี้ก็
แล้วก็เจอภูเขา แล้วก็เจอขี้ฝุ่นไปตามทาง
เออ <laughs> ทางพี้บัดมันมีสิ่งปลูกสร้างเนาะ
แม่น ทางนี้มีสิ่งปลูกสร้างแปลกตา
เออ
อยู่บ้านมีเด้ ทางลาวเฮาบ่มี
โอ้ ตรงนี้เขามีสวนเด็กเล่นแล้วนี่เด้ สวนเด็กเล่น เล่นฟรี
เขาเจ้าบ่ได้เก็บเงินเนี่ยเนาะ
บ่ บ่เก็บ
ที่ท่องเที่ยวอยู่ไทย
ส่วนใหญ่อุทยานบ่ค่อยเก็บ
ถ้าเป็นอุทยานน่ะบ่เก็บเนาะ
น้อยที่ที่จะเก็บเนาะ ถ้าเป็นอุทยานนะเนาะ อันมีบางที่ก็เก็บได้ 5 บาท 10 บาท บ่หลาย เออ บางที่อยู่ในเขาอยู่ในหยังเขาเก็บอยู่
ถ้าหน้าฝนมันสิหลายกว่านี้เด้เนาะ
โอ้ แม่น เพราะว่ามันชุ่มชื้นเด้
แม่ฝั่งลาวเพิ่น
อ่ะ ไหว้ขอพรซะหน่อย กับพญานาค พญานาคเผือกบ่เขาเอิ้นเนาะ
ใช่ พญานาคขาว
พญานาคขาว
มันเป็นหนองบ่เหลือ เพิ่นอันนั้นเอา เพิ่นมา แล้วก็มันเป็นหนองเพิ่น
ประวัติ
ประวัติ
โอ้ ประวัติเลยตรงนี้เลยเนี่ย
โอ้ แล้วคือกัน บ่ฮู้คือกัน มาสองสามเทื่อซึ่ง
ไทยสกลยังบ่ฮู้จักประวัติยังจักอย่างอยู่
ประวัติตรงนี้ใครรู้นี่อธิบายให้ผมฟังหน่อย ผมอยู่สกลเฉยๆ แต่เราก็ไม่รู้นะ
แม่ถ่ายอีกแล้วนี่
เราเกิดมาก็เห็นตรงนี้เลยอะ
พูดมากก็เห็นแสดงว่าตั้งนานแล้วเนาะ
แต่
อ่างใหญ่ค่ะคุณ
อ่ะ เดี๋ยวไหว้ขอพรก่อน ให้มีคนติดตามถึงล้านเร็วๆ
ตอนนี้ขอเพียงอันนี้ได้แล้ว เพราะล้านก็ได้ ขอเพียงเขาต้องคิด อันยอดวิว ยอดผู้ติดตามเยอะกว่านั้น เอายอดวิว
นะ เดี๋ยวไหว้อยู่นี่เลยผมนี่ เอา พื้นต่างระดับ สาธุ ขอให้มีแต่คนติดตาม ขอให้มีแต่คนรัก ขอให้ FC ที่ติดตามอยู่ในช่อง มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆ ขึ้นไป ทุกทุกท่าน สาธุ อ่ะ โอ้โห ขอพรแล้ว ขออย่างเดียวไม่ได้นะ ต้องทำด้วยนะทุกท่าน อยากให้มีผู้ติดตาม เราต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้เขาติดตามเราได้ <laughs> นี่ แม่ๆ อยากฟังเดินชมบรรยากาศ เออ ดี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  เป็นจั่งใด ฮ้อนบ่ มันหน้าหนาวเด้ อย่าตอบว่าฮ้อน หนาว บอกจั่งซั่นน่ะ <laughs> พอดีเนาะ บรรยากาศ มาไหว้เอาซื่อๆ ก็ได้
ใช่ ลูกเขาแม่ๆ เลยเด้อ ลูกหนูเอ้ย ยับขึ้นมาอีก
นี่นะทุกท่าน พญาองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มาก รู้สึกว่ามี โอ้โห ไม่เล่าดีกว่า เดี๋ยวมันพูดแล้วมันผิดเนาะ นะฮะ ความคิดส่วนตัวผมนะ อันนี้คือความคิดส่วนตัวนะ ไม่ใช่ว่า อันนี้ผมอาจจะไม่ค่อยรู้เยอะเท่าไหร่ ช่วงที่เขายังไม่ได้บวงสรวงเนี่ย น้ำท่วมสกลเนาะ มีอยู่ปีหนึ่งอะ พอบวงสรวงแล้วก็หาย
น้องไอ้ก็ไปนั่งขอพรด้วยนะ
เหมือนคนลาวเลย เออ กลมกลืนเลยนี่ หุ่นคนลาวแบบประมาณนี้ไง
ใช่
ฝั่งไทยเราหุ่นแบบจะอวบๆ หน่อย
ครับ
ฝั่งลาวเขาจะหุ่นดี
หุ่นดีเนาะ
เออ อ่ะ โอเคครับทุกท่านนะ ก็เดี๋ยวพาแม่ๆ เนาะ เดินชมบรรยากาศนะ อีกทีหนึ่ง โอ้ เพิ่นมีฮอดธูปปุ่นนะ เออ คักคักคัก เตรียมมาอย่างดี เอาไหว้จักดอกละบัดนี้
สาม
บ่ สามดอกก็ได้ เคยไหว้สามดอกเนาะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สบายดี